สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยเก้าเก้า เป็นเหรียญแจกทานนะครับ ซึ่งทางวัดตะโกนี้จัดสร้างเพื่อสมทบทุนสร้างอนุสรณ์สถานร้อยปีของหลวงพ่อรวยนะครับ ถ้าใครไปวัดตะโกเนี่ยจะเห็นเลยตรงสร้างตรงลานจอดรถนะครับ ตรงนั้นแหละครับ จะเป็นอนุสรณ์ ร้อยปีของหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็ สร้างที่จอดรถมั่ง แล้วก็ทำทางทางเข้ามาทางวัดก็ทำให้ดูดีสวยงามขึ้นมาครับ ช่วงโควิดด้วยครับ ตอนนี้ผมไปล่าสุดก็ เห็นดูแบบแปลกใหม่เยอะครับ สวยเริ่มจะสวยขึ้นแล้วครับ พอถ้าหลังจบโควิดซาเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี ไป กราบไหว้หลวงพ่อด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือปิดทางวัด ปิดอยู่ครับ เรามาดูเหรียญจริงกันครับ เหรียญจริงกันว่าความสวยงามเนี่ยของเหรียญเนี่ยจะสวยงามไหม สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่เลยเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ ทองทิพย์กับทองฝาบาทนี่ก็ มันเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่แตกต่างกันครับ ทองฝาบาทจะ ดูเงากว่านะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ นะครับ สีหน้าแววตาของหลวงพ่อครับ นะครับ สีหน้าแววตาของหลวงพ่อ รอยย่นหน้าผากจมูก นะครับ นี่คำว่า ยันก็เป็นเก้าเก้าครับ รอยเล็บนะครับ เหรียญคม ครับ ดูง่าย พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ นะครับ นี่ ครับ อันนี้ตรงโค้ดคำว่ารวยครับ ครับ อ่า เป็น สัญลักษณ์ของประจำวัดตะโกอยู่แล้วครับ นะครับ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเขาจะมาต่อโค้ด ด้านหลังก็มีครับ นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ ครับ ต่อโค้ด นี่ ด้านหลังนี่ก็จะคล้ายๆกับเหรียญรวยเก้าเก้าครับ ซึ่ง ก็รุ่นรวยเก้าเก้าเหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ อ่ะ เรามาดู ตรงแตกต่างกันตรงตรงไหน อ่ะนะครับ ตรงนี้ครับ แตกต่างกันตรง จะเป็นโค้ดแบบนี้ครับ เหรียญแจกทานจะมีโค้ดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เหรียญแจกทานจะไม่ค่อยมีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ด number แต่เนี้ย รุ่นนี้จะมีต่อโค้ด number มาให้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ สี่สองเก้าแปดศูนย์สอง นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้อาจจะไม่คมนะครับ อาจจะไม่คมเท่าไหร่ก็คือ อย่างว่าอย่างที่การจัดสร้างของเหรียญนะครับจำนวนเป็นแสนเหรียญนะครับก็ ดูผิวเผิน อาจจะไม่คมดูสวยงาม มากนักแต่ก็คือดู สวยงามอีกมุมมองหนึ่งครับมุมมองหนึ่งอ่ะนี่ครับตรงนี้เลย ความแตกต่างตรงโค้ด ต่อโค้ด front number ครับ front number ของเลขนะครับ นี่ ผิวเรียบตึงอย่างที่ผมบอกนะครับ ผิวเรียบตึงเหรียญแท้นี่จะดูสวยงามดูง่าย ดูเนี่ยส่องใส่ไฟเลยครับเนี่ยผิวเรียบตึง ไม่มีเป็นเส้นๆสายฝนไม่นูนไม่บวม นะครับ นะครับสองเส้นเห็นไหมครับสองเส้นตรงขอบของเหรียญนะครับเห็นไหมครับเป็น แบบสองเส้น ปืดปืดนะครับเห็นไหมครับ นะครับ อ่ะแล้วเรามาดู เหรียญรวยเก้าเก้ารุ่นก่อนหน้านี้ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ นะครับ นะครับ เหมือนกันไหม ผมว่าคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันนะไม่ไม่เชิงว่าเหมือนคล้ายๆกัน นี่เป็นเนื้ออวก้านี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์เหรียญแจกทาน เหรียญเปิดเช่าบูชาเหรียญ หลักครับ เรามาดู สีหน้าแววตาของหลวงพ่อ เหรียญนี้กันเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เลย แต่จะไม่มีตรงต่อโค้ดเก้าเก้าอ่าเป็นยันเก้าเก้าตรง นี้ครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างด้านล่าง ตรงนี้จะเป็น พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ ตรงนี้จะไม่มีตรงนี้จะเป็นยันครับรูปยันนะครับข้างล่างก็จะเป็น อ่า สัญลักษณ์คำว่ารวยนะครับรวยเก้าเก้านะครับเห็นไหมครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง อ่า ครับ เหรียญฝั่งนี้จะเป็นไก่แจ้อันนี้จะเป็นไก่โต้งไก่ตัวใหญ่ครับ อ่า นี่เป็นต่อโค้ด อืม ไม่ขึ้นกล้อง นะครับ นี่นะครับ นี่ใหญ่กับเล็กครับ อ่ะ ตรงนี้ ไก่ครับ รูปไก่ ไก่ ไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ ไก่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อันนี้จะมีตรง รวยเก้าเก้า ทำไม นี่ครับ อันนี้จะไม่มีครับ แล้วก็ font number หรือเป็นต่อโค้ด นะครับ นี่อันนี้จะใช้ต่อ ต่อโค้ด number ลงไปครับ อันนี้จะ เป็นเหมือนกับเลเซอร์ยิงครับ เลเซอร์เป็น font number ครับ นะครับ ข้อแตกต่างของเหรียญรวยเก้าเก้าครับ จะอยู่ตรงจุดนี้ครับ เหรียญแจกทานนะครับ เหรียญแจกจะเหรียญแจกทานกับเหรียญ เช่าบูชาปกตินะครับ นะครับ นี่ความสวยงามของเหรียญ ของเหรียญแจกทานนะครับ ดูสวยงาม ถ้าแบบ ใครมี เงินถึงก็เลี่ยมกรอบทองนะครับ จะสวยเลย กลมกลืนเข้ากันเลยครับ กรอบ กรอบทองครับ เหรียญกรอบทองครับ นะครับ นี่ นี่ก็ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้อาจจะ อีกเหรียญหนึ่งครับที่จะมีประสบการณ์ไม่ต่างจากเหรียญรวยๆเฮงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ